สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน มีสุขร่วมสุขนะครับมีทุกข์ร่วมทุกข์นะครับการมีความสามัคคีกันจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในชาติของเรา ในองค์กรต่างๆที่ เราติดตามให้กำลังใจเนี่ยสามารถดำเนินไปได้ดีนะครับ ก็เกี่ยวเนื่องนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบเก้า ปีที่อินโดนีเซียที่ผ่านมาที่ทีมชาติไทยได้รองชนะเลิศนะครับโดยแพ้นะครับ ให้กับอินโดนีเซียในนัดชิงไปหนึ่งประตูผลงานต่างๆนะครับเด็กๆเราขึ้นรับเหรียญรางวัล เป็นเหรียญเงินนะครับในการแข่งขันที่เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซีย ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการได้อันดับสองของอาเซียนในครั้งนี้ และก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพอินโดนีเซียนะครับที่ทำสำเร็จ เขาเป็นแชมป์ในรอบสิบเอ็ดปีนะฮะก็น่ายินดีเขาด้วยนะครับ สำหรับนะครับคลิปที่แล้วผมพูดถึงเรื่องการแข่งขันของนักเตะ ยู สิบเก้า บูล็อกชุดนี้แล้วก็ทีมน้องนะครับคือ ยู สิบหก ปีของทีมชุดของเซอร์เจเด็ดมีลาภนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนกันยายนกับเดือนตุลาคม แต่ว่าพอดีนะครับมันมี การแข่งขันโปรแกรมหนึ่งนะครับเข้ามาคั่นกลางนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลสีเศร้าซึ่งน่าสนใจมากครับ ชื่อว่า On Earth on Us ครับ ยู สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะทำการแข่งขันที่กรุงโซลครับ ในวันที่ นะครับยี่สิบแปด สิงหาคมถึงหนึ่งกันยายน ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนดีฮะ ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า บูล็อกทีมนี้ก็จะลงทำการแข่งขัน ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในการแข่งขันฟุตบอลสีเศร้าครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมที่เราจะไปพบ นะครับก็มีสี่ทีมครับได้แก่ทีมชาติไทย แล้วก็เจ้าภาพเกาหลีใต้ ทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็แชมป์อาเซียนหมาดๆครับคืออินโดนีเซีย เราจะได้มีโอกาสรีแมตช์กับอินโดนีเซียนะครับในวันที่สามสิบ สิงหาคมนะครับ อีกไม่นานครับแล้วก็เรามีโอกาสได้พบกับทีมแกร่ง ในย่านเอเชียก็คือเกาหลีใต้และเรายังพบกับยอดทีมจากอเมริกาใต้ก็คืออาร์เจนตินา สิ่งนี้เองครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีว่าเราจะได้มีโอกาส ได้ไปรับแข่งกับทีมใหญ่ๆนะครับจะเห็นนะครับว่าเด็กๆของเราเนี่ย นะครับจากการให้สัมภาษณ์ของโค้ชเปเรราก็ตามแต่ นะครับ ได้มีความ ตื่นเต้นนะยังมีความตื่นเต้นอยู่ในการลงสนามโดยเฉพาะนัดสุดท้ายในการเข้าชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียที่เมืองสุราบายาที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ท่ามกลางผู้คน สี่หมื่นสองพัน คนเนี่ย เด็กเรายังยังรู้สึกใหม่ต่อเกมนานาชาติและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกมที่มีผู้ผู้คนเข้ามาชมมากมายขนาดนี้นะครับแล้วการไปแข่งขันที่เกาหลีครั้งนี้นะครับเด็กของเราจะต้องไปรับแรงกดดันนะครับในสนามที่ใหญ่มากก็คือสนามระดับที่เคยจัดฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่จะ เสริมบางสิ่งบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างให้กับนักเตะไทยไม่ว่าจะเป็นสภาพ แวดล้อมในการเตะแล้วก็ทีมที่จะไปพบ ในครั้งนี้นะครับล้วนเป็นทีมคือพูดง่ายๆเป็นระดับโลกเลย ระดับเอเชีย top ๆอย่างเกาหลีแล้วก็อาร์เจนตินานี่คือระดับโลกเลย และเรายังมีโอกาสได้พบกับทีมอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการ ได้รับเกียรตินะครับจากเจ้าภาพเกาหลีในการเชิญทีมชาติไทยเราไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าในครั้งนี้ ก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลคัดเลือกเอเชียนคัพ ที่บุรีรัมย์ที่เราเป็นเจ้าภาพนะครับในช่วงต้นเดือนหน้านะครับก็แข่งทัวร์นาเมนต์สี่เส้านี้เสร็จอีกแป๊บเดียวก็ได้ดูทัวร์นาเมนต์การแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียนคัพแล้วครับ สำหรับการทำทีมชุดนี้นะครับบูล็อกเนี่ยก็คงจะเป็นบุรีรัมย์ทำต่อไปเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าได้ตามเป้าหมายครับ เด็กเราสามารถได้รองแชมป์ แล้วก็สิ่งต่างๆที่มีคำวิพากษ์วิจารณ์ทางสมาคมก็น่าจะได้รับเสียงกระแสเสียงเหล่านี้แล้วแต่ด้วยเหตุด้วยผลโดยหลักการแล้วเนี่ย ในระยะเวลาที่จะแข่งขันในเวลากระชั้นชิดนะครับแล้วก็เหตุผลต่างๆเกี่ยวกับผลงานนะครับก็คงไม่อาจจะไป คัดง้างหรือบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็แข่งแล้วครับการเปลี่ยนแปลงก็รังแต่จะทำให้ทีมเราเนี่ยเกิดความฉุกละหุกและเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับเราเองนะฮะถ้าผมพูดแบบตรงไปตรงมาคือผมพูดเนี่ยท่านต้องรับฟังให้ได้ ผมมีใจเป็นกลางผมไม่ได้เข้าข้างใครครับ แต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือ สิ่งที่เราไม่พอใจคือเราไม่ entertain ในสิ่งที่เรามองเห็นและเราไม่มีความสุขในการดู นะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือรูปแบบการเล่นที่เรานึกในใจที่เราปรารถนาอยากจะเห็น นะครับมันเป็นการปรารถนาในลักษณะปัจเจก แน่นอนครับปัจเจกเหล่านี้มันรวมกันมาเป็นจำนวนมาก อาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนคนแต่สิ่งเหล่านี้มันยังไม่ได้บรรจุเข้าอยู่ในระบบ นะครับข้อตกลงหรือเป็นสิ่งที่เราตกลงกันแล้วว่า นะครับระบบฟุตบอลของเราเนี่ยมันมีขั้นตอนต่างๆนะครับตรงนี้เราต้องยอมรับ นะครับข้อที่สามก็คือผลงานของน้องๆกลุ่มนี้ ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าสร้างผลงานได้ในระดับที่ตามเป้าหมายและถือว่าเป็นผลงานที่ดีเลย นะครับดังนั้นเนี่ย ในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันมันไม่ถูกต้อง นะครับบางครั้งสิ่งที่เราแสดงออกหรือสิ่งที่เราไม่ยอมรับกติกาเนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากกว่า ดูแล้วมันจะกลายเป็นคล้ายๆโค้ชทีมชาติอินโดนีเซียไม่ยอมรับการตัดสินของกรรมการ นะครับถึงขั้นโดนใบแดงออกแล้วต้องมายืนร้องไห้ในห้องแต่งตัว นะครับ คือจริงๆแล้วเราต้องทำใจรับฟังได้นะครับกับเรื่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยผมมีความรู้สึกเหมือนกันกับท่านเลย นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับครอบครัวฟุตบอลก็คือ เราจะต้องอยู่อยู่อยู่กับสิ่งที่มันเป็นไปนะครับอยู่กับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่จะแก้ไขกับฟุตบอลทีมนี้นะครับ ผมคิดว่ามันมีมันมีจุดที่สามารถทำได้ นะครับในจุดที่ผมมองก็อย่างที่ผมพูดแล้วครับ ก็น่าจะมีนักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่หรือใครก็ตามแต่ครับ ปัญหาของทีมนี้ก็คือยังขาดนักเตะตัวทำเกม และตัวปิดสกอร์คือศูนย์หน้าคม ต้องเข้ามาเพิ่มเติมครับ นักเตะนะครับที่อยู่ในทีมนะครับหลายตัวก็ถูกจัดวางตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องไม่ไม่ถนัด เรื่องเหล่านี้ก็ลำบากใจครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ขาด ในการทำทีม นะครับของผู้ทำทีมแล้วก็โค้ช ตรงนี้เองครับเราจะต้องให้ความไว้วางใจ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับหลายท่านก็มีสิทธิ์ที่จะ วิพากษ์วิจารณ์ได้ เพื่อความรักความหวังดีอยากให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยก้าวไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้ แต่ประเด็นเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่ามันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของ ความเข้าใจนะครับการให้โอกาส และก็ความบริสุทธิ์ใจในการมองกันอย่างมีมิติที่เป็นบวกและเป็นสิ่งที่ดีนะครับ การให้สิ่งต่างๆนะครับทำให้โค้ชมีกำลังใจนักเตะมีกำลังใจสตาฟสตาฟทีมงานมีกำลังใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะต้องขับเคลื่อนขึ้นมาในระบบที่มันจะดีขึ้นแน่นอนครับ ตรงนี้เองครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นกระแสลบต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น นะครับ การทำดีก็ต้องดีให้ถึงที่สุดครับ เราจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้ตลอดรอดฝั่ง เราจะมาวางตัวว่าเราเป็น คนที่ชมฟุตบอลเฉยๆไม่ได้ครับ เราต้องรู้ว่าทีมนี้คือทีมชาติของเรา และเราจะไปมองว่าเป็นทีมอื่นไม่ได้ด้วยเพราะนี่คือทีมชาติของเราครับ เด็กๆก็คือทีมชาติของเรา สิ่งต่างๆที่นะครับเรา ตั้งข้อสังเกตต่างๆก็ล้วนแต่เป็นการคาดเดาทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นความจริงแต่มันก็เป็นการคาดเดาครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย ทำไมเราไม่ช่วยกันล่ะครับในสิ่งที่เราเห็น ช่วยกันให้กำลังใจ นะครับแล้วเวลาที่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกว่าทีมชาติไทยเราล้มเหลวตรงไหนนะตัวนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมสังเกตดูนะ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามแต่ของทีมชาติไทยเนี่ย ยังไม่ได้พบการล้มเหลวเลย สิ่งเดียวที่ ทีมชาติไทยเราเกิดขึ้นตอนนี้นะก็คือมันไม่ได้ดั่งใจ นะครับมันไม่ได้ดั่งใจ ไอ้เราเราไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันอยู่นอกระบบด้วย เราต้องคุ้นชินกับระบบนะครับนี่คือครอบครัวฟุตบอลนะครับฟุตบอล family เราต้องเข้ามาในระบบให้ได้ ไอ้สิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยมันมีหมดแหละ นะครับตัวผมเองเนี่ย ท่านรู้หรือเปล่าครับว่าผมอยากให้ทีมชาติไทยเป็นยังไงอ่ะ ผมไม่เคยพูดเลยนะ นะครับ มันก็ไม่ได้ดังใจผมเหมือนกันครับแต่เราต้องเคารพกฎกติกานี่ครับนี่คือระบบ Japan Way นี่คือสปิริต นี่คือการเคารพกฎกติกานะครับและสิ่งต่างๆนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้รับมอบหมายไปเนี่ยก็ต้องทำตามหน้าที่ที่ตนได้ทำหน้าที่อยู่นะครับให้เต็มที่ นะครับส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมันต้องเป็นลำดับขั้นตอนและตอนนี้ผมคิดว่าทีมชาติไทยเราไม่ได้แย่ครับทุกชุดเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับพอยต์มันอยู่ตรงนี้ ถ้ามันแย่จริงๆอ่ะ มันก็คงมันก็คงไม่สามารถจะสร้างผลงานอะไรได้เลย ถ้ามันแย่จริงเราคงโดนทีมอย่างมาเลเซียอินโดนีเซีย หรือว่าทีมอย่างหลายๆทีมออสเตรเลียถล่ม นะครับจนย่อยยับไปแล้วแต่นี่มันยังไม่เกิดขึ้นครับทีมชุดใหญ่เราก็เหมือนกัน นะครับแน่นอนครับมันอาจจะไม่ถูกใจเรานะครับ แต่ในโอกาสข้างหน้านะครับ สิ่งที่เราอดทนทำในสิ่งที่ดี ความสำเร็จงดงามมันจะกลับมาหาเราแน่นอนครับ ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับที่เราจะเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาทีมชาติเกาหลี ได้จะเจอกับอินโดนีเซียเนี่ย ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะเพิ่ม นะครับประสบการณ์ให้กับนักเตะชุด ยู สิบเก้า ชุดนี้ของเรา ได้อย่างมากเลย ก่อนที่จะไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอล ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศเรานี่แหละครับเป็นเจ้าภาพสำหรับสายเราเป็นสายเอสนะครับ ก็มีทีม ชาติไทยของเราทีมอิรัก ทีมฟิลิปปินส์แล้วก็บรูไนนะครับสี่ทีมก็ให้โอกาสติดตามนะครับให้ติดตามให้กำลังใจน้องๆเรา ก็คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแหละครับ เพราะว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ถ้าผมมองนะผมวิพากษ์วิจารณ์ก็คือตำแหน่งตำแหน่งของนักเตะไทยเรานะครับอย่างชโนไทยคงเหม็งนี้ฮะศูนย์หน้าตัวเป้า ก็ไม่ได้แสดงศักยภาพ นะครับ ธนกิจโชติเมืองปัก ก็ไปเล่นในตำแหน่งที่ยืนต่ำเกินไปแล้วก็ตัวอย่าง เครันธนดรไลอันเนี่ย ยืนศูนย์หน้าก็จริง นะครับแต่การ assist เข้าไปหาหรือว่า บัดดี้บริเวณมิดฟิลด์แดนรุกเนี่ยไม่มีเลย มิดฟิลด์แดนรุกเราขาดแคลนอย่างยิ่ง ปัญหาเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าโค้ชในระดับทีมชาติเนี่ยต้องมองเห็น และการจัดตัวผู้เล่นเนี่ยเปเรราต้องรีบทำความคุ้นเคยกับนักเตะไทยให้ด่วนๆเลย จะต้องรู้จักสไตล์การเล่นของนักเตะไทยให้มากกว่านี้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดตรงๆ เพราะผมก็รู้สึกอึดอัดกับสไตล์การเล่นเหมือนกันไม่ได้แตกต่างจากเพื่อนๆทุกคนหรอกครับ แต่สิ่งที่เราจะช่วยกันได้ตอนนี้ก็คือ ให้กำลังใจน้องๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในสนามและตัวสำรอง นักเตะของเราแล้วก็ทีมงานที่สร้างทีมนี้มาผมเชื่อครับมีความเสียสละ มีความเสียสละมีความเหน็ดเหนื่อยเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับวิธีการเล่นการจัดตัวผู้เล่นและตัวผู้เล่นของเรายังไม่สมบูรณ์ ตรงนี้จะต้องแก้ไขปัญหาโดยด่วน การที่จะไปเจออาร์เจนตินาหรือเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ การไปครั้งนี้เนี่ยเสริมกระดูกให้เด็กไทยเราแน่นอนครับแล้วก็มิติทางด้านจิตวิทยานะครับผมคิดว่านะถึงแม้ว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยจะไม่เอาทีมนี้เข้ามาทำในตอนนี้นะครับเพราะปัญหาเกี่ยวกับหลักการต่างๆเนี่ยมันมันจะผิดหลักการนะ ตอนนี้บางมันก็ทำไปแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ทางบุรีรัมย์เองก็ยังทำทีมนี้ได้ผลงานที่ดีอยู่ นะครับแต่ผมคิดว่าควรจะ มีการประสานเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะฝ่ายเทคนิคครับ แล้วถ้าจะให้ดีนะครับมาซาดะอิชิอิเนี่ยเฮดโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยก็ควรจะมีบทบาทเหมือนดูแลทีม ยู ยี่สิบสาม นี่แหละครับถึงจะ ยู สิบหก เนี่ย ก็ควรจะเปิดโอกาสด้วยสปิริตให้กันและกันในการแนะนำ นะครับในการเชื่อมประสานเพราะว่าทีมนี้เป็นทีมชาติไทยเช่นเดียวกันครับแฟนบอลไทยทุกคนเนี่ยผมเข้าใจจิตใจท่านดี มันรู้สึกว่านี่ก็ทีมชาติไทยของเรานะครับมันควรจะเชื่อมประสานกันอย่างมีการเชื่อมโยงหลายสิ่งหลายอย่างให้มันเป็นรูปรอยในรูปแบบเดียวกัน นะครับ ควรจะมีบทบาทตรงนี้ได้ครับตรงนี้แหละครับ มันจะทำให้มิติของแฟนบอลเนี่ย เกิดความรู้สึกที่ มีความรู้สึกดีและมั่นใจผมเชื่อว่ามีแฟนบอลจำนวนมากเลยนะครับที่ ตำหนิแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ให้กับทีม ยู สิบเก้า บูล็อกทีมนี้เนี่ยไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์เด็กครับแต่วิพากษ์วิจารณ์แผนการเล่นวิพากษ์วิจารณ์โค้ช นะครับ ดังนั้นนะครับ ในบนพื้นฐานนี้จะไปบอกว่าแฟนบอลเนี่ย ไม่มีความ รักต่อทีมชาติชุดนี้ไม่ได้ครับ มันเป็นความหวังดีในอีกส่วนหนึ่งด้วยดังนั้นต้องรับฟังกัน และโต้โผเรื่องนี้ก็คือสมาคมฟุตบอลประเทศไทยครับ โดยเฉพาะฝ่ายเทคนิคเนี่ย จะต้องลงมาดูแลเรื่องนี้ด้วยครับ จะปล่อยวางปล่อยปละละเลยกันแบบวางมือเลยไม่ได้ครับ ก็ต้องกราบเรียนครับทางท่าน ประธานสโมสร บุรีรัมย์นะครับท่านเองก็คงเข้าใจเรื่องนี้ครับผมคิดว่าน่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่มันค้างคาใจให้กับแฟนบอลทั่วประเทศ ผมมองเห็นครับแค่ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ และการเดินต่อไปเนี่ย นะครับความเป็นเอกภาพนะครับความเป็นพี่น้อง และกำลังใจให้กับเด็กๆของเราเนี่ยสำคัญมาก ทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่เรากำลังจะไปเล่นเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์เล็ก นะครับสี่เส้าที่เกาหลีใต้ ก็เป็นการพบกับทีมระดับโลก และถัดไปอีกนิดเดียว เราก็จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญแล้วนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในรอบคัดเลือกนะครับ แต่ในครั้งต่อไปในการแข่งขันที่บุรีรัมย์เนี่ยผมคิดว่านะ เด็กๆของเราเนี่ยจะคลายความตื่นเต้นพอสมควร และเด็กๆของเราเนี่ยจะสามารถปรับตัวได้คงจะทำผลงานได้ดีแม้จะพบกับทีมชาติอิรัก เพราะการแข่งขันครั้งนี้จะเกิดขึ้นที่สนามบุรีรัมย์ครับ เป็นถิ่นของนักเตะเราเลย เนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นเจ้าภาพมีมาแล้วครับหลังจากที่เราไป แข่งขันที่อินโดนีเซียปล่อยให้อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพนะต่างๆนานาที่เขาทำกับเรานะไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเวลาการแข่งขันโปรแกรมการแข่งขันสายการแข่งขัน แต่ครั้งนี้เราไม่ทำอะไรเลยครับเราอำนวยความสะดวกนะครับทั้งท่านประธานสโมสรผมคิดว่านะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้ดีมาก บุรีรัมย์เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ดูแลแขกคน ดูแลนักท่องเที่ยวได้ยอดเยี่ยมครับเพราะว่าเคยจัด การแข่งขันวิ่งมาราธอนนะครับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆมาหลายครั้งทางด้านกีฬาทำให้บุรีรัมย์มีความพร้อมในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาก เราจะไม่ทำแบบที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียกับแขกบ้านแขกเมืองเราแต่เราจะเอาชนะเขานะครับด้วยสปิริตความงดงามและนักเตะเราเนี่ยก็คุ้นเคยคงจะหมดความตื่นเต้นแล้วล่ะครับ ไปแข่งที่อินโดนีเซียมาทัวร์นาเมนต์หนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับในต้นเดือนหน้านะครับก็จะไปแข่งขันที่ กรุงโซลซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆแต่มันใหญ่มากสำหรับเด็กเรา ความรู้สึกนี้จะทำให้เด็กเราเนี่ยคลายความตื่นเต้นคุ้นเคยกับทัวร์นาเมนต์นานาชาติ ผมคิดว่านะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยที่เด็กเราเนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ย จะลงทำการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญนะคัดเลือก ฟุตบอลนะครับ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ย ผมคิดว่าเด็กๆของเราจะมีความพร้อมมากๆเลยในการแข่งขันกับอิรัก ซึ่งเป็นทีมคู่แข่งของเราซึ่งเราจะต้อง เบียดนะฮะเอาที่หนึ่ง แล้วไปเอาที่สอง ห้าทีมที่ดีที่สุดในสิบสายเนี่ยเพื่อเข้ารอบสุดท้าย จะไปแข่งขันที่ประเทศจีนในปีหน้าให้ได้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันให้กำลังใจเด็กๆของเราส่วนการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูต่อไปแต่ใจผมนะใจผมลึกๆอ่ะ อยากให้ทางสมาคมและฝ่ายเทคนิคเนี่ยเข้ามาร่วมประสานกันนะครับแต่ถ้าจะให้ทางบุรีรัมย์ทำต่อไปเต็มที่เนี่ย ก็อยากจะให้เห็นอกเห็นใจกันครับ รับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขด้วยนะครับเพราะว่าแฟนบอลไทยที่วิพากษ์วิจารณ์ทีมบูล็อกทีมนี้นะครับสงสารน้องๆครับ มันมีเหตุผลหลายอย่างที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มาแต่ส่วนที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือ การวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้มีในเชิงสร้างสรรค์นะฮะไม่ได้ทำให้ทีมดีขึ้น แต่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อระบายอารมณ์แล้วมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอคติเนี่ยให้ลบออกไปเลยครับ เพราะมันมันมันไม่เป็นผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยเรานะครับผมก็คิดเหมือนท่าน นะครับไม่ได้แตกต่างเลย เพียงแต่ว่าจุดที่เราควรจะเป็นก็คือเราร่วมมือร่วมใจให้กำลังใจนักเตะของเรา ทำให้ฟุตบอลไทยของเราเดินหน้าไปได้อย่างสง่างามจะดีกว่าเพราะว่าตอนนี้สภาพทีมผมพูดในต้นรายการไปแล้วครับว่า ทีมชาติไทยเราทุกชุดไม่ได้แย่เลยครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีอคติบางอย่างในใจเราและสิ่งหนึ่งที่ผมขอพูดเลยคือมีสุขร่วมสุขครับแต่มีทุกข์ไม่ร่วมทุกข์ตรงนี้นี่เองครับเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ มันถึงเป็นสภาพแบบนี้ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่มีทางมันไม่มีเวจะวนลูปลงมาสู่ความล้มเหลวแล้วครับฟุตบอลไทยอ่ะเราขึ้นมาในระดับที่เราติดลมในระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าเราอย่าไปกระชากมันลงมา ระบบ Japan Way คือระบบหนุนฟุตบอลไม่ให้หล่นลงมาครับ ดังนั้นระบบ Japan Way ในครอบครัวฟุตบอลหรือ Football Family ของ Japan Way เนี่ยคือวิธีการให้กำลังใจและเหตุผลครับ มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมทุกข์ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องก้าวไปด้วยกันให้โอกาสกันลบอคติทั้งหมดออกรับฟังความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายนะครับตรงนี้เองครับจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดำเนินไปได้ด้วยดีก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งนะครับอุทิศตัวนะครับ เสียสละในการทำทีมชุดนี้มาเราจะให้กำลังใจกันต่อไปครับแล้วก็ขอให้โค้ชเอเมอร์สันเปเรรานะช่วยปรับปรุงในสิ่งที่แฟนบอลไทยเขาพูดมาด้วย นะครับมันจะต้องมันก็ต้องเชื่อมโยงมาหากันแล้วครับเป็นในวงกรแต่เราไม่สามารถจะพูดได้ไงเราจึงฝากสมาคมนะฮะสมาคมแล้วก็ฝ่ายเทคนิคนี่แหละที่จะพูดได้เรื่องนี้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เราควรจะไปตามขั้นตอนครับ